เดี๋ยววันนี้ครูจะมาเล่าให้ฟังนะคะถึง คีย์สำคัญในการที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้ ชีวิตของคนเราเนี่ยแน่นอนว่าตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยนะคะ เราย่อมจะต้องผ่านอุปสรรคความท้าทายเพื่อที่จะให้ตัวเองเก่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของการเรียนเลยนะ ตั้งแต่เรียนประถมเนี่ยพอเรียนไปป.1 ป.2 ป.3 ทำไมมันยากขึ้นทุกทีทุกทีทุกที แต่พอเราอยู่มัธยมแล้วให้เรามาทำโจทย์ของประถม ทีนี้เป็นไงคะ เริ่มรู้สึกง่ายขึ้นแล้วใช่ไหม เพราะว่าชีวิตมันเกิดการเรียนรู้ และสิ่งที่เราเคยคิดว่ายากนั้นน่ะ พอเราได้ขยายความสามารถของตัวเอง มันก็กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันที ไม่ต่างกันเลยค่ะ กับในวันนี้ที่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ความปัญหาความท้าทายต่างๆเนี่ยมันก็จะยังเข้ามาอยู่แบบนั้นแหละ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราเก่งขึ้น คุณเห็นไหมคะว่าสิ่งที่ครูพูดถึงเนี่ย ความปัญหาหรือความท้าทายต่างๆ ที่มันเข้ามา บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นอะไรโชคชะตากลั่นแกล้งฉันหรือเปล่าทำไมฉันต้องมาเจอแบบนี้ด้วย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยคิดแบบนั้น หรือกำลังคิดแบบนั้นนะคะ ครูบอกได้เลยว่าคุณต้องหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ได้ <laughs> ให้ทันทีเลยนะ เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้มันจะเป็นการที่คุณไปบล็อกสมองตัวเองว่า ไม่อยากให้เกิดแบบนี้เลย แล้วแบบพลังงานของคุณที่มีกับตัวเอง หรือมุมมองที่มีกับชีวิตอะค่ะ มันก็จะรู้สึกแย่ รู้สึกว่าทำไมต้องมาเกิดแบบนี้กับฉัน ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่าคุณกำลังตกอยู่ในสถานะที่เรียกว่าความเป็นเหยื่อ หรือการเป็นผู้ถูกกระทำว่าทำไมต้องมีเรื่องแบบนี้เข้ามาหาฉันด้วย แต่ในทางกลับกันค่ะ สิ่งที่คุณควรจะทำรู้ไหมว่าคุณควรจะทำอะไรคะ ถ้ามันเกิดสิ่งท้าทายอะไรต่างๆ เข้ามาในชีวิต สิ่งเดียวเลยนะคะ ถ้าคุณทำสิ่งนี้ มันจะพลิกมุมมองของชีวิตคุณ และทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นผลรวดเร็ว นั่นก็คือมุมมองที่คุณมีต่อสิ่งที่เข้ามาในชีวิตค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามุมมองที่คุณจะมอง ปัญหาหรือความท้าทายต่างๆ คุณจะมองมันว่ามันเป็นปัญหา หรือมองมันว่ามันเป็นโอกาส ที่จะทำให้คุณได้เก่งขึ้นได้พัฒนาขึ้น ถ้าคุณสามารถที่จะฝึกเรื่องนี้ได้นะ ฟังให้ดีนะคะ ครูใช้คำว่าฝึก เพราะครูรู้ว่าคนไทยหรือว่าคนทั่วไปไม่ได้ถูกเทรนมาว่าให้ใช้สมองในการคิด มุมมองหามุมมองที่ดีให้กับชีวิต เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น แต่เราส่วนมากจะถูกเทรนมาว่าชีวิตเนี้ยมันมีตัวเลือกแค่ 4 ข้อ คือข้อกขคงและมันมีข้อที่ถูกเพียงแค่ข้อเดียว แต่จริงๆแล้วในชีวิตจริงนะคะ ข้อสอบของชีวิตเนี่ยมันเป็นข้อสอบอัตนัยค่ะ อัตนัยหมายความว่าเราสามารถที่จะเขียนเรื่องราวอะไรก็ได้ แต่งเติมเข้าไปได้เลยว่าชีวิตเราต้องการอะไร แบบนี้แหละค่ะคือความจริงของชีวิตซึ่ง เราจะต้องฝึกเขียนมันลงไปว่าเราอยากให้ชีวิตของเราเป็นแบบไหนอยากที่จะมีชีวิตแบบไหนและสิ่งต่างๆที่เข้ามาความท้าทายที่เข้ามามันเข้ามาเพื่อทำให้เกิดสิ่งดีๆอะไรขึ้นในชีวิตเรา ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะฝึกมุมมองในการมองเห็นสิ่งต่างๆมองเห็นด้านดีในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราแค่นี้เพียงแค่เรื่องเดียวนะคะมันจะเปลี่ยนให้ชีวิตของเพื่อนๆพุ่งทะยานได้เลยเพราะการเปลี่ยนมุมมองให้กับตัวเองแบบนี้นะคะมันเป็นการ สร้างความคิดสร้างสรรค์ให้กับสมองเป็นการฝึกการใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้กับสมองและที่สำคัญมันยังเป็นการปรับจูนพลังงานของเราให้ไปอยู่ในทางที่ดีทางที่มองเห็นแต่โอกาส และเมื่อนั้นแหละค่ะถ้าเพื่อนๆฝึกจนชำนาญจนคล่องแล้วนะเพื่อนๆจะไม่รู้สึกอีกต่อไปว่าฉันคือผู้ถูกกระทำฉันคือเหยื่อคือคนที่คนอื่นจะมาทำอะไรกับฉันก็ได้มันไม่จริงค่ะชีวิตของเราเราเป็นคนกำหนดได้เอง ถ้าเกิดใครนะเห็นครูแบบนี้นะคะอาจจะรู้สึกว่าโหครูเนี่ยนุ่มนิ่มหน่อมแนมใจดีแต่จริงๆแล้วครูเป็นคนที่เลือก รักษาความสุขในชีวิตตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเลยนะอะไรที่ไม่มีความสุขครูก็จะไม่ทำ <laughs> และครูมาเจออาจารย์บัณฑิตเนี่ยแหละที่แกสอนว่าให้เลือกทำในสิ่งที่เป็นความสุขกับชีวิตครูก็เลยโอ้โห love love แกมากเลยรักคำสอนนี้ของอาจารย์มากเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จได้มา confirm ให้เราแล้วนะคะว่าการเลือกสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุขนั่นแหละ มันคือทางที่ถูกต้องของชีวิตและเมื่อใดที่ชีวิตเริ่มมีความสุขเมื่อนั้นเงินทองก็จะหลั่งไหลมาหาเราโดยไม่รู้ตัวถ้าเราทำสิ่งอะไรบางอย่างเพื่อ รับใช้ผู้คนนะเงินทองจะหลั่งไหลมาหาเราโดยไม่รู้ตัว นี่แหละค่ะมุมมองในการใช้ชีวิตนะคะอย่าลืมเอาไปฝึกกันด้วยนะว่าเราจะเลือกมองสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้ยังไงบ้างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแต่ละวันและทุกๆวันของชีวิตนะคะฝึกมองหาด้านดีในสิ่งที่เกิดขึ้นให้เป็นนิสัยแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขและคุณจะสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้เองแบบ 100% ค่ะ